สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ ปาดมาเก็บขยะรอบนี้ไม่มีการล็อกแขนล็อกคอล็อกขาเลย เดินผ่านโค้กเฉยเลยควานโนต ว่ายังไง ร่างกายจะกลับมาเป็นปกติแล้วใช่ไหมโค้กโอ้ยถอยมีการส่ายหัวด้วย เช็คดูไปไม่สีดูว่า ใกล้หายหรือยังอะไรประมาณนี้ อ้าว <laughs> จะหอบยามาอีกให้ถอย ดูสายตา อ่ะเช็คดูก่อน ฟังตามคำสั่งไหมให้นั่งลง โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ให้นั่งลงสวัสดีเฉยเลย โอ้ อ้าวไม่ได้แล้วบ่นี่ไม่ไว้วางใจแล้วบ่อ่ะ มันคือออกลงปอกปอกอีกแล้วบัดนี้ ฮะ
กระตุ้นให้ออกให้หมด
โอ้กระตุ้นให้ออกให้หมด
เริ่มนิดหน่อย
โอ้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  โอ้อีหยังวะ เอาโทรศัพท์เปิดให้ดู ที่มันกับกาบเด้อกับกาบเด้อ ปาดเมื่อกี้ไปไม่ FC คุก เอออะไรวะ ต้องขอประทานโทษคำไม่สุภาพ เมื่อกี้ก็ไม่คิดว่าเขาจะพุ่งมาอย่างแรงในนี้ มีดูเอาขามีการเคลียร์จะเอาเชือกออกคุก ไม่ได้ละไม่ได้ละเอ๊ะแรกๆก็เห็นเก็บแบบนึกว่าแต่จะไม่ต้องล็อกไอ้นี่เนาะ ไม่ได้ละ ก็ว่าให้นั่งลงไม่นั่งลงอาการมาไม่ได้ละ เมื่อกี้ตกใจจับภาพไม่ทันเลย อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจนางดูใบหูเขาอะ รู้ทันทุกอย่างของเจ้าอยู่เด้อ ควานโอ๊ตไม่สวยหมดแดงแบบ สั้นมากเมื่อกี้อะ หลายวันแล้วไม่ได้เก็บตั้งแต่นู่นน่ะมีโครงการรีดน้ำเชื้อ ที่บัวทองมารีดเชือกเดียว แต่ขมับนี้ไม่ออกแล้วนะคะขมับไม่ออกแล้ว นี่อยู่ด้านหลังแล้วอะโคก นี่จับหางถ้า โอ้ ถ้าเราอยู่ด้านหลังนี้เรา จะได้เปรียบนะคะนี่ <coughs> โอ้เมื่อกี้ยังกระโดดใส่อยู่ นี่ นี่ นี่เป็นไงอะโคกจะหายก็ไม่หาย เป็นไงเป็นไง เมื่อไหร่จะกลับมาน่ารักนี่ฮะ เข้าหาช้างไม่มีฟรีเวลาเขาหลังหายจากตกมันเนาะถ้าเราเข้าด้านหลังเขาน่ะจะดีที่สุด ถ้าเราอยู่ด้านหลังนี้เขาจะไม่กล้าทำอะไรนะคะนี่อย่าเข้าด้านหน้าถ้าเข้าด้านหน้านี่อันตรายมาก ด้านหน้าด้านข้างนี้ไม่ได้เลยโอ้พายโค้กมีสั่นมีสั่นขาสั่นดึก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 เลย นี่เป็นไงล่ะ ด้านหลังนี่เขาไม่กล้าหันนะคะโอ้ยเยี่ยวออกหรือน้ำมันออก เยี่ยวออกหรือน้ำมันออก ข่อยก็หายใจบ่ทันคือกันเดยวนี้ โคกว่าเมื่อกี้โดนใครสะกิดเขาว่า โคกว่าเมื่อกี้โดนใครสะกิดเนาะว่า ไม้สอยมดแดงสะกิดที่หลังหูโคกด้วยโคกว่า โอ้ยดูสายตาเขา ตาเปิดใหญ่เลยโคก YouTube ก็อยากจะมาช่วยเหมือนกัน มันไม่ใช่งานของเด็ก YouTube โตก่อน นะมึงนี่ลงมืดแล้วให้เยลามาเกี่ยวมึงนี่ก่อน ขมับไม่ออกแล้วขมับดูแล้วปิดแล้วรูขมับนี่ บางหนึ่งเหี่ยวเฮ้ยยังเหี่ยวคุ้นคอยบ่หูไหม
ก๊อกสุดท้ายก๊อกสุดท้าย
โอ้ของสุดท้ายออกมาอย่างเยอะบ่ แต่นี่แหละงานวันที่1 50 50ยังให้อะไรไม่ได้เลยตอนนี้
หน้ายังไม่ยอมหลังได้แล้ว
โอ้ข้างหน้าไม่ยอม ข้างหลังได้แล้วข้างหลังเข้าได้แล้วข้างหน้าเข้าไม่ได้เลย โค้กนี้สุดยอดเลย เหลี่ยมมากโค้กเหลี่ยมมาก น่ารักแหละดูออก ธรรมดาเลยน้อยเมซีช้างตกมัน จะให้นิสัยดีทุกเชือกมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก นี่ไงนั่งนี่คำเดียวนั่งเลยทีนี้น่าเห็นไหมเห็นไหม เจอคาถางะเนี่ยไอ เจอคาถางะจังงังอยู่เลยทีนี้เห็นไหมโค้กก็ว่าแล้วอ่ะโค้กเลย ลงดีๆโค้กลงดีๆ เดือนกว่าๆนะคะโค้กตกมันเดือนกว่าๆมีอะไรโค้กว่า เอาออกน้อยนั่นมันทิ่มหูโค้ก <laughs> ไม่สวยมดแดงมันทิ่มหู โค้กว่าเอาออกไปห่างๆได้ไหมไม้สวยมดแดงนี่มันอันตรายมากนะโค้กว่า เอาวางไว้อย่างนี้ ไม่เป็นไรเมื่อกี้มันทิ่มหูนั่นน่ะเห็นไหมมันลงอีกแล้ว <laughs> มันลง แทงอยู่ได้ ทิ่มหลังใบหูใช่ไหมโค้ก เป็นไงมันเจ็บไหม หายตกมันเดี๋ยว ควานออสขัดงาให้ทีนี้ รีบถอยออกรีบถอยออกโอ้ ก๊อกสุดท้ายนี้ออกลุๆเลย โอ้ยสะดุ้งสะดุ้ง โค้กมีสะดุ้ง มันเป็นคลิปที่ว่า ทั้งตื่นเต้น ทั้งแบบทำให้แบบไม่ซีเรียสอะไรประมาณนี้ชอบเวลาโค้กตัวสั่น ไม่แน่เด้อวันที่1เนี่ยโค้กนี่ คนบวชอาจจะดีใจได้นี่ได้นั่งโค้ก FC เขาเลยแหละ ไม่แน่ถ้าโค้กหายตกมันนี่วันที่1เจอยอดรักแน่นอน ยอดรักนี้เป็นช้างไอดอลของแม่ควานเลยโหลอีกเชือกหนึ่งพายยอดรัก พายยอดรักพลายฟุก นี่แล้วก็ พลายแซมสันนี้โหสี่เชือกนี้ไม่ซี ถ้ามาอยู่ด้วยกันนี้โอ้เลือกไม่ได้เลยว่าจะเอาเชือกไหนรักพี่เสียดายน้องรักน้องเสียดายพี่ งานนี้ลักษณะงานนี้จะคล้ายๆกันเลยสี่เชือกนี้ เจ้าใส่คอยก็ได้ว่าคุณ มันโอ๊ตไม่กล้าใช้เมียกลัวเมียเหนื่อย เออเสียงดังฟังชัด ขาหลังด้วยโค้กขาหลังด้วยเออ ขาหลังไม่ยอมนั่งเลยขาหลังนี่ พายโค้กใกล้จะหายแล้วขนุนออกต่อเลยนะขนุน เดี๋ยวเดือนหน้าก็มีเฮแล้วแม่ FC เดือนหน้าไม่รู้จะยังไง ตอนนี้ยังไม่ตั้งความหวังอะไรมากมายกับขนุนเดือนหน้านี้6 เชือก หวังมากแล้วมันเจ็บตัวนี่ แล้วแต่อันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังใจนะคะ เดี๋ยวตามกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ